สวัสดีครับกลับมาพบกับพระคำคุ้นเคยพระคำหนึ่งข้อเพื่อการหนุนใจและเสริมสร้างชีวิตของเรานะครับวันนี้นะครับมาดูด้วยกันนะครับว่าผมมีพระธรรมอะไรมาฝากเรา
จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่า เราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก
เราเป็นคนหนึ่งที่ คุ้นเคยกับความนิ่งเงียบไหมครับ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะนิ่งเงียบได้นานที่สุดเท่าไหร่นะครับ เวลาที่เราว่างเนี่ย เราเคยที่จะลองอยู่แบบนิ่งๆเงียบๆโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบมือถือขึ้นมาเล่นนะครับหรือว่าเดินไปเปิดทีวีหรือว่าไปเปิดเพลงฟังนะครับหรือว่าหาอะไรโน่นนี่นั่นมาทำนะครับอย่างน้อย5นาทีเนี่ยเคยสังเกตดูตัวเองไหมครับว่าเราทำได้ไหม บางครั้งความนิ่ง หรือว่าความสงบเงียบเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกอึดอัดอยู่ไม่ได้นะครับจะต้องหาอะไรสักอย่างที่จะทำเพื่อไม่ให้ตัวเองนั้นต้องอยู่แบบ เงียบๆนะครับ ปัญหา มากมายนะครับของคนเราเนี่ยมักจะมาจากการที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะนิ่งและเงียบสงบได้ นะครับเราไม่รู้ว่าจะนิ่งเงียบสงบได้อย่างไร เหตุผลหนึ่งนะครับที่หลายคนเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้จักพระเจ้าหรือพบพระเจ้าเป็นการส่วนตัวในชีวิตของเขาได้นะครับก็เพราะว่าเขานั้นไม่สามารถที่จะนิ่ง ได้นะครับเราวุ่นวายมากจนเกินไป นะครับ เราไม่สามารถที่จะอยู่เงียบๆแล้วก็เราก็ใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา แต่พระธรรมในตอนนี้นะครับได้หนุนใจเราว่าและได้เปิดเผยความจริงให้เราได้เห็นว่าการที่เรานั้นรู้จักที่จะสงบเงียบนั้น มันสามารถที่จะนำเราไปสู่การได้พบพระเจ้า การได้รู้จักพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับ วันนี้ หากเราเรียนรู้ที่จะลองนิ่งเงียบและสงบดูนั่นก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งเป็นความจริงอย่างหนึ่งที่จะนำเราไปสู่การได้พบพระเจ้าในชีวิตของเราได้ ชีวิตของเราอาจจะวุ่นวายเกินไปครับที่ผ่านมา และถ้าหากเราสงสัยในตัวเองว่าทำไมชีวิตของเรานั้น ไม่ได้พบกับพระเจ้าดูเหมือนไม่เคยได้ยินเสียงพระเจ้าเลยไม่ได้ใกล้ชิดพระเจ้าเลย ดังนั้นวันนี้ให้เราเริ่มต้นจากการที่ทุกๆวันนั้นเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าให้ใจของเรานั้นได้ลองเงียบสงบและได้ดูนิ่งๆนะครับได้ใคร่ครวญกับพระวจนะคำของพระเจ้าหรือว่าได้ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าดูเวลานั้นอาจจะทำให้เรานั้นได้พบกับพระเจ้าได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ยินเสียงของพระองค์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ ดังนั้นขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรเรา ให้เราได้เรียนรู้ผ่านพระธรรมในตอนนี้ ที่เราจะนิ่งเงียบและฟังเสียงของพระเจ้า และได้พบพระเจ้ารู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าที่จะอวยพรครับ